สวัสดีจ้า วันนี้มาทำไก่ซอสน้ำแดงกันจ้า มาดูส่วนผสมกันจ้า ส่วนผสมก็จะมีสะโพกไก่ น้ำปลา ซีอิ้วขาว น้ำผึ้ง เกลือป่น ซอสมะเขือเทศ หอมใหญ่ และกระเทียมพริกไทย รากผักชี ขั้นตอนแรกจะตำรากผักชี กระเทียมพริกไทยก่อน เพื่อที่จะเอาไปหมักสะโพกไก่จ้า ตำเสร็จแล้วเอาสามเกลอมาคลุกเคล้าสะโพกไก่ ตามด้วยซีอิ้วขาว ซอสหอยนางรม แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า แล้วจะหมักทิ้งไว้ประมาณ2 ชั่วโมงจ้า ตอนนี้หมักครบ2 ชั่วโมงแล้วเอามาทอดก่อนจ้า จะใช้เนยทอด จะทอดให้เนื้อไก่ออกเหลืองนิดหน่อยจ้า ตอนนี้ทอดไก่เสร็จแล้วมาเตรียมอบต่อเลยจ้า จะใส่น้ำพอดีกับไก่ แล้วใส่ซีอิ๊วขาว ตามด้วยเกลือป่น น้ำปลา ชูรสรสดีจะใส่อย่างละครึ่งช้อนชา ตามด้วยน้ำผึ้งจ้า น้ำผึ้งจะใช้แทนความหวานของน้ำตาล ซอสมะเขือเทศ แล้วก็หอมใหญ่จ้า สุดท้ายจะใส่ซีอิ๊วดำประมาณช้อนชา แล้วปิดฝาตุ๋นด้วยไฟอ่อนจนน้ำซอสข้น ตอนนี้น้ำซอสข้นได้ที่แล้วไก่ซอสน้ำแดงของเราก็พร้อมเสิร์ฟเลยจ้า
อร่อยไก่ เฮ็ดได้ว่า
ไก่ซอสน้ำแดง
ไก่สดน้ำแดง
ไก่ซอสน้ำแดง
โอ้ไก่สดน้ำแดง โอเคอร่อย
มากินข้าวด้วยกันจ้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ